นี่เป็นภาพของชาวบ้านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านบัวแก้วตำบลเลิงแฝกอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามกำลังทอผ้าไหมมัดหมี่พร้อมทั้งสาธิตขั้นตอนตั้งแต่การเลี้ยงไหมจนกระทั่งทอผ้าไหมออกมาเป็นผืนให้ผู้สื่อข่าวได้ชมโดยนางจารุณีอุปวงศ์ชาวบ้านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านบัวแก้วได้กล่าวว่าชาวบ้านบัวแก้วได้รวมกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเมื่อปี 2559 ก่อนหน้านี้ได้ทำการผลิตเส้นไหมจำหน่ายเป็นหลักจากนั้นได้พัฒนายกระดับผลผลิตมาเรื่อยๆทั้งคุณภาพของเส้นไหมและการเพิ่มมูลค่าจากที่ผลิตเส้นไหมอย่างเดียวก็ได้นำเส้นไหมมาทอเป็นผืนและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งขั้นตอนกว่าจะได้ผ้าไหมออกมาเป็นผืนนั้นมีหลายขั้นตอนและต้องใช้เวลานานหลายเดือนเริ่มต้นด้วยการเก็บใบหม่อนมาทำการเลี้ยงไหมจากนั้นนำรังไหมมาปั่นเป็นเส้นใหญ่ซึ่งเส้นไหมนี้มีคุณสมบัติพิเศษที่เด่นกว่าเส้นฝ้ายก็คือมีความเหนียวทนทานและมีประกายเงางามจากนั้นจึงนำไปย้อมสีตามที่ต้องการ หรือหากต้องการทำเป็นลวดลาย ก็ต้องนำเส้นไหมไปทำการมัดหมี่โดยผ้ามัดหมี่มีกรรมวิธีการทอผ้าที่ใช้เทคนิคการมัดและการย้อมเริ่มจากนำเส้นด้ายหรือว่าไหมมาย้อมสีแล้วมัดบริเวณที่ต้องการเก็บไว้เมื่อนำไปย้อมสีอื่นจะได้ไม่ติดสีโดยย้อมเรียงลำดับจากสีอ่อนไปหาสีเข้มจนครบตามลวดลายที่กำหนดซึ่งต้องอาศัยความชำนาญเป็นอย่างมากโดยในส่วนของการย้อมสีของทางกลุ่มก็จะเน้นย้อมสีจากวัตถุดิบธรรมชาติโดยไม่ย้อมสีจากเคมีและหลังจากที่ทำการย้อมสีเสร็จแล้วก็จะนำเส้นไหมไปแขวนตากให้แห้งจากนั้นจึงนำเส้นไหมที่แห้งแล้วมาทำให้เป็นเส้นไหมที่เป็นระเบียบโดยการปั่นใส่หลอดและนำไปทอเป็นผืนซึ่งทางกลุ่มก็จะจำหน่ายทั้งผ้าไหมที่ทอเป็นผืนรวมทั้งนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จำหน่ายเช่นทำเป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านบัวแก้วตำบลเลิงแฝกอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามนี้ได้รับการรับรองมาตรฐานเส้นไหมจากกรมหม่อนไหมซึ่งการันตีถึงคุณภาพของเส้นไหมบ้านบัวแก้วเป็นอย่างดีนอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามยังได้เข้ามาส่งเสริมการพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าไหมมัดหมี่ของชาวบ้านโดยการออกแบบลวดลายของผ้าไหมบ้านบัวแก้วให้มีความเป็นเอกลักษณ์โดยทำเป็นลายดอกบัวและลายนาคเชิญบัวแก้ว นอกจากนี้ยังส่งเสริมด้านการตลาดเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนที่ชื่นชอบผ้าไหมเป็นอย่างดีมียอดสั่งจองเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ เอ้าเว้าสู่ฟังนะครับกระบวนการยากง่ายจังไดครับกว่าสิได้มาเป็นผืนกว่าสิได้มาแต่ละตรงแต่ละตรงครับผ้าไหมเฮานี่
กระบวนการคือ
ครับเริ่มแรกอิหยังปลูกเอาไปเก็บใบหม่อนแบบใดจังได
เก็ บม่อนใบม่อนมาเลี้ยงไหมเฮาสิเลี้ยงไหมอยู่ประมาณอยู่20มื้อ
20มื้อ
จ้าแล้วก็ไหมสุก
ครับ
สาวเสร็จแล้วก็คือประมาณเดือนหนึ่งสาวเสร็จแล้วบัดนี้เฮาก็มาขั้นตอนการ
ครับ
ลอกกาวไหมหรือว่าดองไหมภาษาบ้านเฮาเอิ้น
ครับ
ดองไหมก็จะเป็นสีขาวๆเนาะเฮาดองออกแล้ว
ครับ
ดองแล้วเฮาก็ไปย้อมสีหรือว่ามัดหมี่ก็แล้วแต่เฮาสิเลือกเฮ็ด
ครับ ครับเอาต้องไปมัดมีซะก่อนบ่จังเอามาย้อม
แม่นจ้ะแม่นถ้าเฮาเฮ็ดหมี่ก็คือต้องมัดหมี่ซะก่อนจ้ะเฮาก็ต้องไปแกงไหมก่อนแล้วเฮาก็มาคน
อืม
คนเป็นหมี่เป็นหัวแล้วเฮาก็มามัด
ครับ
มัดเป็นลายแล้วเฮาก็มาย้อมสีที่เฮาสิต้องการ
ครับ อืมครับครับ
จ้ะ แล้วเฮา
ย้อมสีแล้วไปจังไดต่ออีกครับบัดนี้
ย้อมสีแล้วเฮาก็มาปั้นเป็นหลอดแล้วเฮาก็ แก้ <laughs> แก้แล้วก็ปั้นแล้วจ้ะแล้วบัดนี้กันเฮาก็มาเฮ็ดทางเครือมันไว้ ทางเครือเฮาสิเป็นสีพื้นเฮาก็ลอกกาวแล้วก็มาย้อมสีบ่ได้มัดอันทางเครือ
ฮะ อืม
บ่ได้มัดแล้วบัดนี้เฮาก็มาคนเป็นเครือแล้วก็มา สืบเข้าตำเครืออันที่เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะจ้ะ
อืมจะมาตำ
แม่นจ้ะจั่งมาตำ
นี่ไอ้ตอนที่เฮ็ดเป็นลายนี่เฮ็ดตอนไหนเฮ็ดตอนตำหรือตอนมัด
ตอนมัดมันเป็นลายแล้วเป็นลายแล้วมันเฮามาปั้นเป็นหลอดแล้วตำออกมาก็สิเป็นลายที่เฮามัด
ครับ อืม
นะจ้ะ
อ๋อแสดงว่าเฮาเฮ็ดลายตั้งแต่ตอนมัดแล้ว
แม่นจ้ะตอนเฮามัดแม่นจ้ะมันเป็นลายตั้งแต่เฮามัดแล้ว
ครับครับ อ๋อครับครับพอมาตำมันก็สิเป็นไปตามนั้นเลย
แม่นจ้ะแม่น
โอ้กระบวนการบ่ง่ายตัวนี้ ครับครับเห็นว่าเขาได้รับการรับรองคุณภาพจากหม่องใดครับที
<laughs> กรม่ ม่อนไหมจ้ะ
อ๋อกรมม่อนไหม
เฮาได้รับรองคือ นกยูงสีเงินกับน้ำเงินจ้ะ
นั่นก็คือรับรองความเป็น คุณภาพของไหม
แม่นจ้ะแล้วก็มาตรฐานของมกส 5900
นั่นก็คือมาตรฐานเอิ้น
ของเส้นไหมดิบจ้ะ
ครับครับครับมีหน่วยงานระดับกรมม่อนไหมรับรองเลย
จ้ะ
นี่เป็นการการันตีคุณภาพของไหมบ้านเฮาของกลุ่มเฮา
จ้ะจ้ะ
อ๋อครับครับเห็นว่ามมสเพิ่นมาส่งเสริมมาซอยเฮ็ดจังไดครับพัฒนาผลิตภัณฑ์เฮา
จ้ะ เพิ่นมา ซอยเพิ่นมาถามว่ากลุ่มต้องการหยังที่นี่กลุ่มก็เลยต้องการว่าอยากได้ลายเป็นประจำบ้านเจ้าของไหมจ้ะ
อ๋อครับ
เพิ่นก็เลยหาผู้ออกแบบมา ออกแบบลายประจำบ้านหมู่บ้านให้ไหมจ้ะ
เขาได้ไล่อิหยังครับ
เฮาได้ลายนาคเชิญบัวแก้วจ้ะ
อ๋อนาคเชิญบัวแก้ว
แม่นจ้ะ
อ๋อนี่ก็เป็นลายประจำกลุ่มเฮาเลย
จ้ะกับลายดอกบัวจ้ะ
กับลายดอกบัวสองลาย
จ้ะ
นะครับยากบ่ครับเพิ่นเฮาพัฒนาให้มันเป็นลายเป็นเอกลักษณ์ของเฮานี่ครับ
ยากอยู่ <laughs> ยากอยู่ตอนแรกยากแต่ว่าต่อไปก็คล่องแล้วจ้ะคล่องแล้ว
ยากอยู่ว่าตอนนี้ แต่ตอนนี้เริ่มคล่องแล้วตอนนี้เริ่มคล่องแล้ว
จ้ะ
อ๋อครับนอกจากมาไอ้พัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์เฮ็ดเป็นลายต่างๆแล้วเห็นว่าเพิ่นมีไอ้สอนพัฒนาในการแปรรูปให้หลากหลายนำแม่นบ่
แม่นจ้ะแม่นตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการ
อ๋อตอนนี้
เลือกผลิตภัณฑ์ว่าสิเฮาสิเฮ็ดอิหยังจ้ะ
อ๋อก็สิพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย
จ้า
ตอนนี้ก็เริ่มมีหลากหลายขึ้นแล้ว
จ้า
มีหยังก็พา
มีผ้าคลุมไหล่แล้วก็ต่อไปสิเป็นพวกกระเป๋าพวกของชำร่วยต่างๆของเล็กๆน้อยๆนะจ้ะจุกกระจุกกระจิกนะจ้ะ
อืม อ๋อครับ ครับอาจจะในส่วนที่เราเหลือจากการไปไอ้เฮ็ดผลิตภัณฑ์เฮ็ดไปตัดไปหยังเฮ็ดเป็นอืมครับๆๆก็สิบ่ได้ก็เฮ็ดให้สร้างมูลค่าขึ้นมา
แม่นจ้ะเป็น จ้า จ้า แม่นจ้ะแม่นแม่น
อ๋อ ครับๆตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาขึ้นหลากหลาย
จ้า
เอาเถอะพี่น้องสนใจ เอออยากเรียนรู้หรือว่าอยากได้ผลิตภัณฑ์อยากได้ผลิตภัณฑ์จากไหมเฮานี่
อยากเรียนรู้ เชิญได้จ้ะ เชิญได้ที่บ้านบัวแก้วจ้ะ
ตอนนี้เธอเพิ่นอยากไอ้ติดต่อ อยากมาเบิ่งอยากมาเรียนรู้อยากได้ผลิตภัณฑ์เฮานี่
เชิญได้ที่ จ้าเชิญได้ที่บ้านบัวแก้วตำบลเลิงแฝกอำเภอกุดรังจังหวัดสารคามจ้ะ
ครับ ครับมาเบอร์โทรศัพท์บอกเพิ่นนะครับ
094-812-6823จ้ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
จ้ะ ก็สิได้ดำเนี่ย วันนี้เขาก็ต้องไปล้างออกอีกคนละนี่